สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวแผลงฤทธิ์วันนี้มาเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ คลิปแรกของเรา วันนี้ขอเสนอเมนูนะครับ สปาเกตตี้ น้ำพริกอ่องอ่า มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ดูอันดับแรกดูเครื่องปรุงกันก่อนดีกว่าเนาะ โอเค นี่นะครับ มีสปาเกตตี้ที่ลวกแล้ว มีพริก หอม กระเทียม มะเขือเทศ และขาดไม่ได้เลยก็เออเป็นหมูสับนะครับผม อ่า โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เนาะ ต้องขออภัยนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับผม อ่าเริ่มกันที่ ตำพริก แกงกันก่อน ก็ นี่เลยไม่มีอะไรมาก มา ปึ๊บ พริกไป เดี๋ยวเราจะ ใส่เกลือนิดนึงนะครับผม โอเค มาเกลือมา ปึ๊บ นี่นะ การที่เราใส่เกลือลงไปนะครับ เพื่อ เป็นเคล็ดลับ ให้ ตำง่าย นะครับ ขอขออภัย ปั๊บ ตำ ลุย พอ พริกเริ่มแหลกแล้วเรา ก็ใส่ หอมกระเทียมลงไปได้เลย โอเค โอเค เสร็จแล้วเราก็ได้พริก เราได้พริกแกงแล้วนะครับอ่า ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ ชึบ โอเค นี่นะครับหน้าตาพริกแกงของเรา กล้องเห็นไหมอ่ะ นี่ โอเค ได้แล้วพริกแกง เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า โอเคครับ ปึ๊บ จุดเตานะครับ ที่บ้านของ ผมค่อนข้างแมนนวลนะฮะ จุดเตา ติดแล้วครับผม เออเดี๋ยวจัดกล้องนิดนึง กลัวไม่หล่อ โอเคครับผม อ่ะเริ่มใส่น้ำมัน นิดหน่อยนะครับ ปึ๊บ น้ำมัน เริ่มร้อนแล้ว พริกแกงลงเลย ผัดพอให้เริ่มหอมนะฮะ โอเค พอเริ่มหอมแล้วเราใส่ หมูสับ นี่ มา ให้ ผัดไปเลย โอเค ยังไม่ต้องปรุงอะไรทั้งนั้นนะครับผม อืม ร้อน ดู พอหมู เริ่มจะสุกนะครับ เราก็เติมมะเขือเทศชวิง ลงไปเลย <coughs> โอ้ค่อนข้างฉุน พยายาม บี้มะเขือเทศด้วยนะฮะ ให้เละๆนิดนึง โอเค เอ่อถ้าดู แล้วมันแห้งไปเราก็ เติมน้ำได้นิดหน่อยนะครับ ผัดให้มะเขือเทศเละเลยนะครับผม โอเค ละเราก็ผัดไปเรื่อยๆ ผมขออนุญาตเติมน้ำนิดนึง อาจจะตกใจขันใหญ่ไปนิดนึงครับแต่เราเติมไปนิดเดียวนะฮะ โอเค ระหว่างนี้ เราก็เคี่ยว ให้มะเขือเทศเราเละเลยนะครับ บี้มันไปบี้มันเข้าไป โอเค ปรุงรสด้วย น้ำตาลน้ำตาลทราย เท่าไหร่ ไม่รู้ครับกะดู แล้วก็น้ำปลา เท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันกะดูครับ โอเค เคี่ยวเข้าไปฮะรอให้เขางวดนิดนึง นะครับ นี่เราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้เลย โอเคเดี๋ยว เอ่อผมไปเตรียม จานมาจัดจานกันดีกว่า ระหว่างรอนะครับ โอเค โอเค ได้ที่แล้วครับ อ่า เรามาชิมกัน นิดนึง อืม นิด หวานอีกหน่อย หอมมาก โอเค เดี๋ยว เรามาเริ่มจัดจานกันเลยดีกว่าเนาะ ผมมี นี่แตงกวา หนึ่งลูกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ขออนุญาตล้างนิดนึง โอเค อ่าโอเคนะครับในจานของเราเราใส่เส้นลงไปก่อนเลย ปึ๊บ อันนี้เส้นเราก็คลุกน้ำมันมาแล้ว วันนี้ผมได้คลุกน้ำมันมะกอกนะครับแต่เราก็คลุกน้ำมันอะไรก็ได้ นะแล้วแต่ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ปึ๊บ แล้วก็ เรียง แตงกวาเลย ที่เราเตรียมไว้ ปั๊บ มีนี่ด้วย ปึ๊บ แคบหมู ขาดไม่ได้เลยนะฮะสำหรับ ของที่ คู่กับน้ำพริกอ่อง จัดไป เอาตามที่ชอบเลย ชอบมากก็ใส่มาก ไม่ค่อยชอบก็ไม่ต้องใส่ อ่าผมเอาประมาณนี้ โอเค แล้วก็ ตักน้ำพริกอ่องเมื่อกี้นะครับ ราดเลยข้างบน โอเค ขออนุญาตเช็ดจานนิดนึง มีผักชี โรย เพื่อความสวยงาม แต่งความงามสักหนึ่งใบ ถ้วนนะฮะ โอเคครับ เสร็จแล้ว กับสปาเกตตี้น้ำพริกอ่อง ง่ายๆคุณทำได้ที่บ้าน สำหรับเทปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชม บ๊ายบาย เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับกับครัวแผลงฤทธิ์ สวัสดีครับ